วิธีปลดล็อกปืน Double Action Revolver มีขั้นตอนดังนี้ครับ หลังจากเราเข้า session และเล่นไปสักพัก จะมีอีเมลแปลกๆ ส่งมาในโทรศัพท์ของเรา เมื่อเราเปิดดูอีเมลนั้นเราจะพบรูปภาพสถานที่หนึ่งในเมล ซึ่งสถานที่ที่ผู้เล่นแต่ละคนจะได้จะถูกสุ่มขึ้นมาแตกต่างกัน หลังจากเราดูเมลเรียบร้อยแล้ว บนแผนที่จะปรากฏเป็นวงสีเหลืองพร้อมเครื่องหมายคำถาม ให้เราเดินทางไปตามจุดที่ขึ้น แล้วมองหากระดาษที่เป็นเบาะแสที่หนึ่งซึ่งจะแปะอยู่ในบริเวณนั้น โดยให้สังเกตจากเสียงกระดิ่งที่จะดังขึ้น และจะดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเข้าใกล้เบาะแสที่เราหา หลังจากเราพบกระดาษแผ่นนั้นแล้ว บนแผนที่จะปรากฏวงสีเหลืองคล้ายๆกันขึ้นมาอีก สาม จุด ให้เราไปยังจุดทั้งหมดให้ครบเพื่อหาของที่เป็นเบาะแสอีก สาม ชิ้น โดยให้สังเกตจากเสียงกระดิ่งเช่นเดียวกันกับกระดาษเบาะแสที่ หนึ่ง หลังจากเก็บครบทั้ง สาม ชิ้นแล้ว จะมีรูปกล่องสมบัติสีเหลืองปรากฏขึ้นบนแผนที่เพื่อแสดงจุดที่ปืนถูกซ่อนอยู่ ให้เดินทางไปเก็บปืน Double Action Revolver ได้เลยครับ หลังจากเก็บปืนมาแล้วให้เราใช้ปืนกระบอกนี้ยิง Headshot ห้าสิบ ครั้ง ก็จะได้โบนัสพิเศษเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น และคุณก็ยังปลดล็อกปืนกระบอกนี้เพื่อใช้ในเกม Red Dead Redemption สอง ได้อีกด้วย